ปากบอกว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตย ปากบอกว่าอยากจะให้ก้าวข้ามความขัดแย้ง แต่พอเวลาคุณ เศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี พรรคเพื่อไทยเขาได้มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาล ไปจับมือกับลุงตู่กับลุงป้อม กลับหาว่าพรรคเพื่อไทยเขาทรยศประชาชน <laughs> แล้วผมก็อยากจะถามพวกคุณว่า หากพรรคเพื่อไทยไม่จับมือกับลุงป้อมกับลุงตู่ แล้วมันจะก้าวความขัดแย้งได้ยังไง นะครับ หากพรรคเพื่อไทยไปจับมือกับพรรค ก้าวไกลสิ มันถึงจะ ความขัดแย้งยังคงอยู่ เพราะยังเป็นฝักเป็นฝ่าย นี่ ผมก็งงนะพวกคุณเนี่ยมันย้อนแย้ง <laughs> ด้อมส้มทั้งหลาย <laughs> และอีกอย่างหนึ่งคุณจตุพรเขาบอกว่า ลุงตู่ คืนอำนาจให้กับ พรรคเพื่อไทยเนี่ยลุงตู่เป็นคนผิด เพราะว่าปฏิวัติเขามาแล้ว กลับมาคืนอำนาจให้กับเขามันหมายความว่ายังไง คุณจตุพรครับคุณลืมอะไรหรือเปล่า ลุงตู่เขาไม่ใช่คนปฏิวัติ คุณทักษิณ คนที่ปฏิวัติคุณทักษิณก็คือคุณสนธิบุญยกลินสมัยนั้นเขาเป็นหัวหน้าปฏิวัติคุณทักษิณ ลุงตู่เขาไม่ได้เป็นผู้ปฏิวัติ <laughs> คุณลืมนะเนี่ยคุณจตุพร เพราะฉะนั้นถ้าคุณตู่เขาคิดว่า คุณทักษิณมีประโยชน์กับประเทศชาติ หากว่าการคืนอำนาจให้กับคุณทักษิณ มันเป็นการช่วยเหลือประเทศชาติเพื่อให้ประเทศชาติลดความขัดแย้ง ผมว่ามันก็สมควรนะ พวกเราคนไทยก็คงจะต้อง เห็นดีเห็นงาม ลุงตู่เขารู้แล้ว 16 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่คุณทักษิณมาเป็น นักการเมือง พอคุณทักษิณโดนคุณสนธิ บุญยกลินปฏิวัติ จากนั้นความวุ่นวายมันก็เกิดขึ้นมาโดยไม่จบไม่สิ้น นะครับการหาเสียงต่างๆเขาก็อ้างการ ปฏิวัติการอ้างการรัฐประหารอยู่โดยตลอด นะครับเพราะฉะนั้น ลุงตู่เขาก็คงคิดว่าหากคืนอำนาจให้กับคุณทักษิณได้มีโอกาสได้กลับมาเป็น คนไทยโดยสมบูรณ์แบบเขาไปอยู่เมืองไทยแล้ว นะครับ หากมันทำอะไรให้ประเทศชาติมันดีขึ้น ผมว่ามันก็น่าจะสมควร สำหรับเรื่องคดีความต่างๆคุณทักษิณเขาก็ต่อสู้ไป นะครับ อายุเขามากแล้วครับ70 กว่าปีแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเราคนไทยอย่าไปคิดอะไรมากเลยสำหรับนักการเมืองสำหรับคุณทักษิณที่เขากลับมา และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ผมจะพูดถึงติวลับให้ฟัง ผมจะบอกให้ว่าทำไมลุงตู่ เขาจึงยอมช่วยเหลือให้พรรคเพื่อไทยได้เป็น รัฐบาล <laughs> ฟังผมมาให้ดีนะครับ พวกคุณอย่าวิพากษ์วิจารณ์ เขาคุยกันไว้แล้ว นะครับและก็คนที่กลัวว่าคุณทักษิณจะเข้ามามีอำนาจบาตรใหญ่เข้ามาข่มเหงรังแกประชาชน เข้ามาเพื่อที่จะกอบโกยผลประโยชน์เข้ากับตัวเองนั้น ไม่มีทาง เพราะว่าลุงตู่ เขาได้ใส่กลอน ใส่กุญแจรัดประตูคุณทักษิณเอาไปแล้วโดยการที่ให้คุณทักษิณมาเป็น ตัวประกัน และคุณทักษิณก็ยอมว่า หากทุกสิ่งทุกอย่างมันเรียบร้อย เขามีโอกาสได้กลับเข้ามาสู่ประเทศไทย นะครับ เขาก็จะช่วยเหลือ นะครับ ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ในเวลาที่เขายังมีลมหายใจอยู่ นะครับ และอีกอย่างหนึ่งเขาก็บอกว่า พอทุกสิ่งทุกอย่างมันเรียบร้อย เขาจะเลิกเล่นการเมืองโดยเด็ดขาด พรรคเพื่อไทยก็จะไม่มี ไม่ว่าพรรคการเมืองพรรคไหนต่อพรรคไหนต่อไปนี้ หากว่ามีพรรคใหม่ๆเกิดขึ้นหรือว่าผู้แทนราษฎรที่อยู่ในพรรคของเขาไปตั้งพรรคการเมืองไหนก็แล้วแต่ จะไม่มีคนที่ชื่อทักษิณชินวัตรอยู่เบื้องหลัง และเขาจะไม่ ลงทุนไม่ยอมลงทุนให้เงินสนับสนุนพรรคการเมืองแม้แต่บาทเดียว ผมว่า ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็น่าเสี่ยงนะ คนไทยจะได้กลับมา สมัครสมานสามัคคีปรองดองกัน นะครับเอาด้อมส้มทั้งหลายคนที่วิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาหยุดเถอะครับผมว่างานนี้ เราต้อง ชื่นชมในความคิดของลุงตู่ นะครับ <laughs>